นะคะก็จะเป็นของ คุณอ้อยค่ะจะมาเป็นรูปแบบของคลิปเสียงนะคะเป็นลูกศิษย์อีกท่านหนึ่งของ อาจารย์น้อยเหมือนกันค่ะ ค่ะลองฟังสภาวะธรรมของคุณอ้อยได้เลยนะคะ
กราบอาจารย์ทุกท่าน สวัสดีกัลยาณมิตรทุกๆคนค่ะ หนูชื่อวิลาพรอรุณ ชื่อเล่นอ้อยค่ะ ซึ่งหนูเคยได้มีโอกาสแชร์ผู้ที่เจอธาตุรู้มาแล้วนะคะ ซึ่งตอนนั้นหนูเจอธาตุรู้แต่อยู่กับธาตุรู้ไม่เสถียรค่ะ อยู่กับธาตุรู้ไม่ถึง 100% พอมาเจอปัญหาทุกๆวัน หนูเลยเกิดทุกข์อะค่ะ พอดีหนูได้มีโอกาสได้มาเข้า มาอยู่กับทีมว่างของอาจารย์น้อยอะค่ะ ซึ่งได้มีโอกาสคุยกับอาจารย์น้อย ท่านก็ได้ให้หนูอยู่กับธาตุรู้และธรรมชาติของธาตุรู้และธรรมชาติของจิตที่มีทั้งความทุกข์และความสุข ส่วนจิตก็ให้รู้ตามความเป็นจริง ซึ่งที่หนูเก็ตที่สุดก็คือ น้ำในแก้วนะคะ มันจะ มีแรงกระทบ เมื่อไหร่น้ำในแก้วก็จะกระเพื่อม ซึ่งก็เปรียบได้กับว่าถ้ามีอารมณ์โกรธหรืออารมณ์ใดๆก็ตามแต่นะคะ ถ้ามันมากระทบน้ำในแก้วมันก็จะกระเพื่อม เปรียบเสมือนว่าจิตมันก็จะ กระเพื่อมตามแรงอารมณ์ ซึ่งมันเป็นธรรมชาติ ของจิตแค่นั้นเองค่ะ แต่เพียงแต่ว่าเราก็รู้แค่ แรงกับรู้ว่าแค่รู้ว่ามันกระเพื่อมแค่นั้นเอง เราไม่ต้องเข้าไปเป็นหรือเข้าไปแสดงกับมันนะคะ เดี๋ยวมันก็ดับไปตามธรรมชาติเอง ตอนนี้สภาวะของหนูนะคะก็คือว่า หนูได้เห็นความคิดกับธาตุรู้อ่ะ มันเป็นคนละส่วนกันนะคะ มันเหมือนทางที่เป็นคู่ขนานกันมันไม่ได้บรรจบกัน ซึ่งความคิดมันก็เป็นธรรมชาติของมัน เราไม่ต้องเข้าไปปรุงไปแต่งกับมัน จิตมันก็อยู่ ตอนนี้จิตหนูก็อยู่กับปัจจุบันขณะโดยไม่ต้องบังคับหรือฝืนนะคะ จิตหนูจิตมันเริ่มรู้ตามความเป็นจริงมากขึ้น มัน ไม่มีเราคิดหรือไม่มีความคิดใดๆที่เป็นของเรา และเราก็ไม่ได้เป็นเจ้าของอารมณ์ใดๆด้วยอะค่ะ มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ธาตุรู้มันก็เป็นธรรมชาตินะคะ ทั้งกายและก็ใจก็เป็นธรรมชาติของมันเอง แม้แต่ อารมณ์ใดๆก็ตามแต่มันก็ไม่ใช่ของเราค่ะ มันก็ไม่ได้ใช่ของมันไม่ใช่ตัวเรา มันไม่ใช่ของเรา หรือของใครเลยอะค่ะ ซึ่ง สุดท้ายนี้หนูก็ ขอขอบคุณอาจารย์สมหวัง อาจารย์น้อยและทุกท่าน รวมทั้งกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ ที่ช่วยกันแชร์ประสบการณ์ของแต่ละคน และหนูขอบคุณ ทีมว่างทุกๆท่านนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันมาตลอด ขอขอบคุณนะคะ
ค่ะก็อันนี้เป็นสภาวะธรรมนะคะขอถามอาจารย์น้อยค่ะสำหรับลูกศิษย์ท่านนี้เป็นยังไงคะการพัฒนาเนี่ยติดขัดตรงไหนแล้วก็ก้าวหน้าเป็นยังไงบ้างคะ
คุณอ้อยเขาเป็นคนที่ เขาตามอ่ะเขาศรัทธาเราอะค่ะพอเราแกะมุมไหนให้เขาจะ ปัดมุมนั้นออกเลยอะค่ะอย่างเช่นที่มาครั้งแรกแบบอาจารย์น้อยหนูไม่ไหวแล้วแบบ ธาตุรู้หนูหายหมดเลยหนูไปอยู่กับความทุกข์หมดเลย อาจารย์น้อยก็แบบอ่ะ ฟังสบายๆนะคือสายนี้จะแบบรู้ตามความเป็นจริงแล้วก็ให้แบบ เริ่มให้จิตเขาผ่อนคลายก่อน พอเขาผ่อนคลายก็เริ่มชี้ให้เขาเห็นตามความเป็นจริงว่า กายใจเนี่ยตราบใดที่เรามีรูปนามกายใจเนี่ยเขาก็ต้องทำงานตามเหตุปัจจัยของเขา เราห้ามเขาไม่ได้เพียงแต่ว่ารู้เห็นตามความเป็นจริงเดี๋ยวเขาก็จะผ่านของเขาไปเองที่สมมติเหมือนน้ำในแก้วที่บอกอะค่ะ บอกว่าอ้อยลองนึกภาพตามนะตอนนี้มีน้ำในแก้วอยู่จิตเราสมมุติว่าเหมือนน้ำในแก้วที่ตั้งอยู่เป็นปกติเนี่ยแล้วมีสักพักเราจับเขย่าหรือมีลมพัดมา เนี่ยคืออาการของสังขารทุกข์บ้างสุขบ้างอะไรก็แล้วแต่ที่มันกระเพื่อมขึ้นมาแต่ถามว่าถ้าเรา ตั้งแก้วไว้เฉยๆโดยไม่ต้องทำอะไรเนี่ยน้ำก็กลับคืนสู่ความเป็นปกติใช่ไหมคะโดยธรรมชาติของเขาอยู่แล้ว เราไม่ต้องไปอยากให้เขาหายหรือไม่อยากให้เขาเป็นอันนั้นคือการแทรกแซงธรรมชาติอะค่ะ
ค่ะอาจารย์น้อยค่ะ ก็อยากให้อาจารย์น้อยค่ะช่วยแนะนำทริคนิดนึงค่ะว่าทำยังไงที่เราเนี่ยจะคงสภาพนี้อยู่ได้นานๆการที่รู้เฉยๆโดยไม่มีอะไรแทรกแซงรู้แบบธรรมชาติอย่างเงี้ยค่ะเพราะอย่างบางท่านเนี่ยก็จะมีความคิดที่แทรกเข้ามาตลอดคืออาจจะปฏิบัติได้เจอแล้วแต่ก็อยู่ไม่ได้นานเนี่ยค่ะอยากให้อาจารย์น้อยช่วยแนะนำวิธีหน่อยค่ะ
คืออันดับแรกต้องเห็นถูกก่อนอะที่บอกเห็นให้ถูกว่า กายใจนี้ไม่ใช่เรา เพราะว่า เขาเป็นธรรมชาติของรูปนามที่ปรากฏขึ้นมาเหมือนฝั่งรูปอะก็ตั้งแต่เด็กอะ ก็เกิดขึ้นมาตามธาตุน้ำดินน้ำลมไฟใช่ไหม ถึงเวลาเขาก็แก่ของเขาไปเองแล้วความนึกคิดนี่มาจากไหนก็มาจากรูปลักษณ์ของความเป็นมนุษย์ที่มีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณทำงานเป็นแพ็กเกจของเขาอยู่แล้วตามความเป็นจริงอันนี้คือเห็นถูกเนาะ พอเห็นถูกแล้วเราก็ เข้าใจธรรมชาติว่า ธรรมชาติเนี้ย เขามีธาตุรู้อยู่อีกอย่างหนึ่งตั้งแต่เกิดมาส่วนใหญ่เราจะรู้จักแต่กายใจนี้ใช่ป่ะว่าเป็นเรายึดตัวเรายึดสิ่งข้างๆสิ่งรอบว่าเป็นเราไปหมดเลยแต่ลองมาดูดีๆว่าอะไรที่รู้เราอยู่ไม่ว่าเราจะโกหกเราจะเดินเราจะ ไปกินข้าวหรืออะไรเนี่ยตักข้าวใส่ปากเขาเคี้ยวเองลงเองอันนี้ร่างกายทำงานเองแล้วมีรู้อยู่ เนี่ยเรานั่งยักพยักหน้าเนี่ยก็มีรู้อยู่ถูกไหมคะอันนี้ที่กลับมารู้ตามความเป็นจริงแล้วก็ ที่จะอยู่ได้ก็คือ แรกๆก็คือต้องตื่นรู้ตื่นรู้แบบ รู้สบายๆรู้แบบไม่มีเจตนา ตั้งแต่ตื่นนอนนะคะก็จะบอกในกลุ่มเสมอว่าตั้งแต่ตื่นนอนรู้สบายๆไปเที่ยวก็ได้ ถ่ายรูปก็ได้ช้อปปิ้งก็ได้แต่ให้เห็นว่าสิ่งที่เขาผุดขึ้นมาอย่างเช่นไป ซูเปอร์อย่างเงี้ยโหผักนี่น่ากิน หันลองสมัยก่อนจะไปจิ้มที่ผักเลยใช่ไหมลองกลับมาย้อนดูก่อนว่า ไอ้ที่คิดขึ้นมาเนี่ย ใครสั่งให้คิดใครเป็นเจ้าของความคิดนี้เห็นไหมเขาคิดขึ้นมาเองตามเหตุปัจจัยตรงนั้นแต่เขาก็จะดับลงไปแล้วมีรู้อยู่ที่เป็น background ที่อาจารย์สมหวังบอกก็คือเป็นพื้นฐานอยู่ตรงนี้ค่ะอยู่ตลอดเนี่ยค่ะ
ค่ะก็คือไม่ว่าจะทำอะไรก็ขอให้รู้
ค่ะ
อืมโอเค
รู้แบบเบาๆสบายๆรู้เป็นธรรมชาติไม่ต้องเจตนาค่ะแบบนี้
ไม่มีเจตนา ค่ะชัดเจนค่ะอาจารย์ก็กราบขอบคุณคุณอ้อยนะคะที่แสดงสภาวะธรรมนะคะแล้วก็ขอบคุณอาจารย์ที่ชี้แนะเพิ่มเติมนะคะ ขอบคุณ ต่อไปนะคะขออนุญาตแชร์สภาวะธรรมของคุณวันดีๆค่ะจะเป็นการ call ออนไลน์เข้ามานะคะ
อาจารย์กลุ่มธาตุรู้ทุกท่านนะคะและกัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ
ค่ะ
ได้ยินนะคะ
ได้ยินชัดเจนค่ะ
ค่ะ ก็คือ ค่ะชื่ออภิสรานะคะหรือชื่อดีอะค่ะ ตัวเองก็เริ่มเข้ามารู้จักธาตุรู้จากคลิปของอาจารย์สมหวังอะค่ะที่เด้งขึ้นมาใน YouTube หลังจากนั้นก็ติดตามฟังมา
จากบ้านแดงนะคะได้ยินจากบ้านแดงนะคะ
ก็ฟังไปหลายคลิปก็ยังไม่เข้าใจไม่รู้จักอะค่ะ แต่ในคลิปอาจารย์ก็จะมีบอกว่าไม่ต้องไปค้นไม่ต้องหาแค่รู้ทำอะไรก็รู้ ทีนี้พอเวลามีความคิดความสงสัยกังวลอะไรพวกเนี้ยความเสียใจ ก็จะมีแต่คำว่ารู้รู้ไหมรู้ไหมผุดขึ้นมาค่ะ จนพอเริ่มเข้าใจว่า พอเริ่มเข้าใจธาตุรู้ขึ้นมาบ้างอะค่ะทีนี้ก็จะคอยอยู่กับรู้บ่อยๆโดยฟังคลิป ตามทั้งวันจนนอนเพื่อแบบเหมือนคอยตะล่อมใจเราให้อยู่กับรู้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็พอมีโครงการต่อยอดอะก็เลยตัดสินใจร่วมทีม ว่างโดยอาจารย์น้อยอะค่ะ เพื่อที่ว่าจะได้ให้โอกาสตัวเองการพัฒนาเป็นการกระตุ้น ให้ตัวเองได้คอยเพียรคอยสังเกตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ส่งสภาวะกับอาจารย์น้อยกับทีม ก็ได้รับคำแนะนำคำชี้แนะก็กระจ่างขึ้นบ้าง แล้วสิ่งที่สังเกตได้จากตัวเองก็คือความคิดความกังวลน้อยใจ คิดอะไรเรื่อยเปื่อยแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ย ความคิดมันก็น้อยลงตัดได้เร็วขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีเหตุการณ์ที่อยู่ในตอนร่วมโครงการในประมาณ3เหตุการณ์นะคะ ก็คือชีวิตประจำวันเนี่ยจะต้องดูแลงานบ้าน ดูแลแฟนที่ป่วย แต่ละวันก็จะทำแต่งานบ้าน บางวันก็พาไปหาหมอไปกายภาพบ้างวนๆอยู่อย่างนี้นะคะ ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่แบบเหมือนบางทีมันก็น่าเบื่ออะค่ะ เพราะไม่มีโอกาสได้ออกไปไหน ไม่ได้ไปพบปะเพื่อนฝูงอะค่ะ ไม่ค่อยได้ใช้ชีวิตส่วนตัว แต่ตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้ทุกข์ร้อนเท่าไหร่ ที่ไม่ได้ออกไปไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะส่วนหนึ่งก็ใช้คลิปอาจารย์ฟังเป็นเพื่อนทุกวันเพื่อกล่อมใจตัวเองไม่ให้หลงคิดหลงเตลิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งอ่ะแฟนเขาคงหิวข้าวนะคะ เขาก็พูดขึ้นมาเสียงดังว่ากี่โมงแล้ว ประมาณว่าฉันหิวข้าวแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย พอเราได้ยินแล้วก็ เข้าครัวไปทำอาหาร ก็ไม่ได้มีความคิดอะไรปรุงต่อ เพราะถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเราก็จะรู้สึกเสียใจเนาะ คิดว่า เอ๊ะ ทำไมต้องเสียงดัง คิดต่อไปยาวๆ แต่วันนั้นคือเป็นแค่เสียงที่เกิดขึ้นนะคะ มันก็กลับมาพิจารณาได้ว่าเป็นเสียงหนึ่งที่เกิดขึ้นเองเนาะ แล้วมันก็ดับไปเอง เราก็ทำอาหารตามหน้าที่ เมื่อรู้ว่าทำตามหน้าที่ก็ละวางลงได้ค่ะ แล้วก็มีเรื่องของการทำฟันนะคะ เพราะปกติจะไม่ค่อยชอบ จะรู้สึกกังวลและกลัวนะคะ คอยบีบมือตัวเองอ่ะ เวลาทำฟันเราก็จะแบบเหมือนบีบมือตัวเองเพื่อแบบเหมือนคลายความกังวลหรือว่าสวดมนต์ซ้ำๆอยู่ในใจ แต่การทำฟันที่อยู่ในโครงการเนี้ยต้อง 4-5 ครั้งนะ ครั้งหนึ่งบางทีก็ชั่วโมงมั่ง เกือบ2ชั่วโมงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ครั้งเนี้ยทำฟันครั้งเนี้ยเรามีรู้อยู่ด้วยอะค่ะ อย่างตอนฉีดยาชาก็จะมีอาการเจ็บเกิดขึ้น เราก็แต่รู้ก็รู้ไปอะค่ะ ว่ามันคืออาการอาการหนึ่งแล้วก็ดับไป อ้าปากอยู่เกือบ2ชั่วโมงก็รู้ไปอะค่ะว่าเวลามีอาการต่างๆ เช่นเครื่องมือกระทบฟันใช่ไหมคะ มีการกระแทกลงไปที่ฟัน เสียงกอฟันหรือน้ำกระเด็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เกิดขึ้นเองเป็นขณะขณะของแต่ละอาการนะคะ แต่จะมีรู้ที่แบบเรารู้อยู่นิ่งๆตลอดเวลาค่ะ ก็จะไม่กังวลไม่ตื่นเต้นเหมือนเมื่อก่อน จะรู้สึกแบบเหมือนมันเบาๆคลายๆลงได้อะค่ะ จนเผลองีบหลับไป ตื่นมาก็ยังทำต่อมีอาการเกิดขึ้นก็รู้อาการดับไปก็รู้เป็นขณะค่ะจนทำฟันเสร็จเรียบร้อยโดยที่ใจเราไม่วิ่งไปเกาะกับอาการเจ็บอาการกังวลเหมือนเมื่อก่อนนะคะ แล้ว ก็จะมีอีกเหตุการณ์เมื่อไม่กี่วันนี้แหละค่ะคือเราขี่จักรยานกำลังจะเลี้ยวเข้าซอยบ้านใช่ไหมคะก็เราก็ว่าดูกระจกข้าง แล้วว่าไม่มีรถตามมาค่ะจึงเลี้ยวเข้าซอย แต่ก็มีคนขี่มอเตอร์ไซค์เขาก็ตะโกนใส่ว่าจะไม่แก่ตายอะไรอย่างเงี้ย มันก็ได้ยินเสียงของมันเอง รับรู้การกระทบนั้นเองค่ะ ขณะนั้นก็ไม่ได้มีความคิดอะไรปรุงต่อนะว่าเฮ้ยมันจะเกิดอุบัติเหตุหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย มันก็ พิจารณาได้ว่าเสียงที่เขาว่าก็เป็นแค่สิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติเนาะที่เขาต่อว่าเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็ดับไปเองโดยที่เราไม่ต้องไปพิจารณาหาเหตุผลเอ๊ะ ทำไมเขาถึงว่าเราดูผิดพลาดเนาะ หรือเราไปตัดหน้าเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยพวกเหตุผลพวกนี้มันก็ไม่ขึ้นมาในความคิดของเราอะค่ะ นะคะ ก็เนี่ยเหตุการณ์ประมาณนี้ค่ะที่เราอยู่ในโครงการตอนที่อยู่ในโครงการพอดีแล้วก็ จาก เนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในการร่วมโครงการครั้งนี้เราก็ สามารถพัฒนาให้เห็นถึงความเป็นธรรมชาติอะค่ะที่อาจารย์น้อยก็จะคอยแนะบ่อยๆว่าคือมันเป็นธรรมชาติของมันอาการต่างๆที่เกิดขึ้นในกายใจมันก็เกิดขึ้นเอง มันก็ดับไปเองทั้งหมดทุกอย่างมันก็แค่เรารู้ความเป็นธรรมชาติของมันอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็ปล่อยวางอาการต่างๆได้ดีขึ้นนะคะเริ่มเข้าใจ ไม่เป็นตัวตนได้เพิ่มขึ้นนะคะเพราะว่าเราก็เห็นความ คิดเห็นอาการต่างๆ ของกายของใจเขาทำงานไปเองตามธรรมชาตินะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะคุณวดีชัดเจนมากนะคะแสดงให้เห็นว่าไม่ได้ยึดติดกับอะไรเลยแม้กระทั่งเพราะจริงๆแล้วสภาวะเวลาเราโดนว่าหรือโดนด่าเนี่ยแบมคิดว่ามันเป็นการที่ เป็นความยากมากๆในการที่เราจะไม่ไปยึดไม่ไปใส่ใจนะคะอยากสอบถามคุณวันดีๆเพิ่มนะคะว่า
ใช่
ใช้เวลานานไหมคะในการที่จะเห็นได้ชัดมากขนาดนี้แล้วก็มีความเสถียรมากๆใช้เวลานานไหมคะ
ค่ะ คือของพี่อ่ะแบบเหมือนก็คือฟังคลิปมาก็หลายเดือนอะนะคะแต่แบบมันไม่ได้รู้ชัดเหมือนท่านอื่นๆที่แบบ รู้แบบเหมือนว่างหรือว่าใสอะไรอย่างเงี้ยของพี่จะเป็นประมาณแบบเหมือนก็ธรรมชาติแบบเหมือนที่อาจารย์น้อยแนะนำอ่ะมันแบบเหมือนในชีวิตประจำวันเลยอ่ะเราก็แบบคอยรู้รู้บางทีก็รู้มั่งไม่รู้มั่งรู้ชัดไม่ชัดเราก็อาศัยที่คลิปอาจารย์บอกก็คือรู้รู้ไปอะไรอย่างเงี้ยก็คือรู้คอยรู้อะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบเหมือนค่อยๆค่อยๆซึมแบบเข้ามาเองเห็นเองว่าเออ มันรู้มันเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะต้องขอบคุณมาก
อืม
ก็ขอพูดคุยกับอาจารย์ผู้สอนต่อเลยนะคะค่ะอาจารย์น้อยคะสำหรับลูกศิษย์คุณวันดีๆเป็นยังไงบ้างคะอุปสรรคตอนแรกในการฝึกแล้ววันนี้ก้าวหน้าเป็นยังไงคะ
ค่ะคุณวันดีๆก็พัฒนาการได้เร็วเพราะว่ามาอาทิตย์แรกจำได้โทรคุยกันยังมึนมากแบบประมาณว่าจะเอาตัวเองไปหาอย่างเดียวที่บอกนะคลิปแต่ละคนนะส่วนใหญ่ก็คือจะเอาตัวเองไปหาก็เลยบอกว่ากลับมารู้ตามความเป็นจริงนะแต่ว่าตอนนี้กำลังพูดอยู่รู้ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็จะชี้ให้เห็นในปัจจุบันขณะบ่อยๆแบบนี้แล้วก็ไม่ไปยึดเกาะอาการของกายใจของอาขันธ์ห้าที่เขาทำงานประมาณนี้ค่ะเขาก็จะกลับมารู้ตามความเป็นจริงได้เรื่อยๆแบบนี้
และความก้าวหน้ามองว่าไงคะอาจารย์ตอนนี้
เร็วค่ะ
เร็วมั่นคงหรือยังคะสภาวธรรมแบบนี้
น่าจะต้องเติมอีกนิดนึงเติมอีกนิดนึงค่ะ
ค่ะก็ รบกวนอาจารย์ช่วยแนะนำค่ะในการปฏิบัติเนี่ยมันจะมีความเบื่อหน่ายเกิดขึ้นอย่างนี้จะแก้ไขยังไงดีคะอาจารย์
เห็นความเบื่อหน่ายไปเลยค่ะ ว่าเขาก็คืออาการ ทีนี้เราก็ไม่ต้องไปเพ่งไปจ้องทำชีวิตให้ปกติ คือเมื่อก่อนเนี้ยเวลาเราปฏิบัติเราจะเพ่งแต่กับการปฏิบัติถูกไหมฮะมันจะเกิดความเบื่อหน่ายตัวนี้เข้าใจเลยมันจะไหลเข้าไปในอาการเครียดอาการหนัก เพราะฉะนั้นเราก็ทำชีวิตให้รีแลกซ์อยากไปช้อปปิ้งก็ไปอยากทำอะไรก็ทำแต่ว่าให้รู้อยู่ว่าตัวเนี้ย เขาไม่ใช่เรานะเขากำลังแบบคิดนึกอะไรมาแล้วเขาก็เปลี่ยนแปลงไปเราไปทำอะไรที่มันให้เกิดความเบาสบายให้มันรีแลกซ์ขึ้นนะคะ
ก็คือเราไม่ต้องแบบว่าจริงจังมาก
ใช่ค่ะ
คือ relax ได้เลยแต่ขอให้เรารู้เมื่อเกิดอาการเบื่อหน่ายก็ทุกคนก็
ใช่
relax
ใช่ค่ะ
ได้แหละแต่ว่าในการกระทำ relax นั้นๆเนี่ยขอให้ทุกท่านเนี่ยรู้ตัว
ใช่
รู้อยู่ทุกปัจจุบันขณะ
ใช่ค่ะ
ค่ะชัดเจนมากค่ะก็กับขอบคุณคุณวันดีๆนะคะสำหรับสภาวธรรมแล้วก็อาจารย์น้อยนะคะ
ค่ะ
คนต่อไปนะคะก็จะเป็นใน part คนสุดท้ายสำหรับ part นี้นะคะเดี๋ยวเราหลังจากจบท่านนี้เนี่ยเราก็จะมีการพักทานอาหารนะคะประมาณ1ชั่วโมงนะคะแล้วก็ จะมาต่อกับกลุ่มรู้นะคะของท่านอาจารย์มงคลนะคะคนต่อไปนะคะท่านสุดท้ายเนี่ยเป็นคุณเล็กค่ะ จะเป็นการแชร์สภาวะธรรมมาทางคลิปเสียงนะคะก็จะเป็นทีมของอาจารย์น้อยค่ะขอเชิญฟังสภาวะธรรมได้เลยนะคะ
ธาตุรู้ เล็กสมาชิกกลุ่มว่าง มีอาจารย์น้อย น้องพีซ พี่จิ๊ก พี่นาตดาค่ะ เป็นผู้ชี้แนะและให้คำแนะนำ คอยประคับประคอง คอยกระตุ้น ให้เล็กมีความขยันหมั่นเพียร จนมีธาตุรู้ที่เสถียรขึ้น ซึ่งแต่แรกเล็กเป็นคนที่เพ่งจ้องมาก อาการเพ่งของเล็กก็จะปวดหัวปวดคอมึน อาการนี้มันเป็นมานานแล้วนับ10 ปีแล้วอะค่ะ ซึ่งเล็กก็ไม่สามารถที่จะออกจากมันได้ถาวร บางครั้งเล็กไปพบความว่าง พอเราไปพบความว่าง เล็กก็จะไปยึดเขาเพื่อที่ไม่ให้เขาจะอยู่กับเขาได้นานๆ บางครั้งที่ไม่พบเราก็จะไปควานหาเพื่อที่เราจะไปอยู่กับความว่าง เราไม่ปล่อยให้มันอิสระ มันก็จะมีแต่อาการปวดหัวปวดคอ อาจารย์น้อยน้องพีซมาให้คำแนะนำและเข้าใจหมดอะค่ะ แต่ว่ามันก็ยังมีอาการเพ่งจ้องอยู่ พี่จิ๊กซึ่งมองเห็นแล้วว่าเล็กอะเข้าไปเพ่งไปจ้องไปยึดพี่จิ๊กก็เลยมาให้คำแนะนำให้เราคลาย แล้วก็วางการไม่ยึดถือตัวตน จนกระทั่งได้เห็นว่าที่เล็กปวดหัวเพ่งจ้องมันมาจากความเราเอาตัวเราเข้าไปกระทำอะค่ะ มีตัวเราเข้าไปเข้าใจ มีตัวเราเข้าไปพยายาม มีตัวเราเข้าไปตั้งใจ มีเราเข้าไปสงสัย มีเราเข้าไปหาความว่าง มีแต่เรา เรา เรา ตลอดเวลา ซึ่งเอาแต่ตัวเราเข้าไปกระทำทั้งนั้นเลย พอเห็นอย่างนั้นและกลับมาอยู่กับความว่าง รู้ เอ๊ะ ขอโทษค่ะ และก็เลยกลับมาอยู่กับการรู้ร่างกาย รู้สบายสบาย เห็นร่างกายมันขยับเขยื้อนเคลื่อนไหว หันซ้ายหันขวากระพริบตา ธาตุรู้เขาก็รู้ของเขา ก็รู้สบายสบาย รู้แล้วแล้วไป ทำให้อยู่กับเขาได้ดีขึ้นดีขึ้น เห็นอารมณ์ ความคิด ความเข้าใจ การปรุงแต่ง มันปรากฏเกิดขึ้นแล้วหายไป ความคิด ความปรุงแต่ง มันสร้างภาพ สร้างภาษา มันสร้างเรื่อง ทำให้เกิดสุข เกิดทุกข์ มันไม่มีตัวตน ยึดถืออะไรกับเขาไม่ได้เลย เมื่อ3 สัปดาห์ก่อนนะคะเล็กเป็นโควิดทำให้ได้เรียนรู้กายใจนี้ ว่าเขาทำงานของเขาเองเขาเป็นธรรมชาติของเขา ถึงเขาปวดหัวตัวร้อนไอ จาม มีเสมหะ อ่อนเพลียเบื่อหงุดหงิดรำคาญไม่พอใจ ถ้ารู้เขาก็แค่รับรู้ ค่ะ เราไม่อยาก ไอ ไม่อยากป่วย อยากจะหาย เราไม่สามารถ ที่จะบังคับควบคุมก็ได้เลย มันเหมือนกับธรรมชาติ ที่เขาทำงานของเขาเอง เหมือนสายลมสายน้ำแสงแดดฝนตกฟ้าร้องทุกๆสิ่งเขาทำงานของเขา ไม่มีเรา เราไม่สามารถที่จะไปยึดสิ่งต่างๆพวกนี้มาเป็นของเราได้เลย ธาตุรู้เขาก็เป็นธรรมชาติของเขาเขามีหน้าที่แค่รู้การทำงานของรูปนามขันธ์ห้า เขาแค่รู้รู้เฉยๆรู้ว่างๆไม่ทำอะไร ไม่เกิดไม่ดับ ค่ะ กราบขอบพระคุณ อาจารย์ทุกท่าน ที่คอยประคับประคองเล็กให้คำชี้แนะจนได้เล็กได้ พบกับธาตุรู้ที่เสถียรขึ้น ค่ะ กราบขอบพระคุณอาจารย์สมหวังเป็นอย่างสูง ที่ อาจารย์ มีเจตนา และตั้งปณิธานไว้ว่าจะพา สัตว์โลกให้พ้นจากวัฏฏะสงสารนี้ เล็ก ขอเป็น หนึ่ง ในสัตว์โลกนั้น ค่ะกราบขอบพระคุณอาจารย์สมหวังค่ะ
ค่ะ ค่ะก็กราบขอบพระคุณคุณเล็กด้วยนะคะสภาวะธรรมก็ สุดท้ายก็ขอ พูดคุยกับอาจารย์น้อยนะคะอาจารย์น้อยคะสำหรับลูกศิษย์ท่านนี้ของอาจารย์น้อยเนี่ยมีอุปสรรค อะไรที่ยากต่อการแนะนำการฝึกสอนไหมคะ
ก็พี่เขาไปยึด เขาเรียกความเคยชินกับการ ตึงของเขาอะ ที่แบบความเครียดที่เขาไม่เห็นนะฮะ เราก็พยายามชี้กัน พยายามชี้ให้เห็นว่า ไม่ว่าอาการที่มันจะตึงหรือมันจะคลายอะไรก็แล้วแต่มันคืออาการของขันธ์ห้า เมื่อเราเข้าไปเห็นไปรู้ความจริงเขาอ่ะเขาจะคลายออกมาเองแต่ว่าไอ้ที่เดิมอ่ะที่มันตึงอยู่อ่ะเพราะว่าเขาเข้าไปยึดเขาเข้าไปเป็นอาการนั้นอ่ะเป็นตัวตนเข้าไปเป็นโดยที่เขาไม่รู้ตัว เขาไม่รู้ตัวเขาก็ค่อยๆคลายออกมาได้ด้วยก็ต้องขอบคุณพี่จิ๊กพี่นารดาด้วยก็จะมีพลังในด้าน แกะด้านนี้พอสมควร ส่วนอาจารย์น้อยกับน้องพีทก็จะสายแบบนุ่มนิ่มแบบพยายามประคับประคองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือทีมอาจารย์น้อยนี่ก็จะมีผู้ช่วยอีก2ท่าน
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะค่ะก็ แล้วก็อยากให้อาจารย์ค่ะช่วย บอกข้อดีค่ะของการที่เราได้มาเรียนรู้ธาตุรู้สองการรู้แบบเฉยๆการรู้แบบสบายๆอย่างเงี้ยค่ะมีข้อดียังไงคะอาจารย์
ข้อดี ดีมากเลยค่ะมันสามารถเอามาใช้ในชีวิตประจำวันเราได้ ไม่ว่ากับการทำงานครอบครัว หรือการอยู่ร่วมในสังคมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยค่ะ ก็คือทำให้มันเกิดความรู้เห็นตามความเป็นจริง
ความทุกข์น้อยลง
มัน ความทุกข์แทบจะไม่มีเลยเพราะว่าเราเหมือนแบบ
ไหมคะ
เราจะไปอยู่เหนือความทุกข์ซะแล้วอะคือเราเห็นว่าความทุกข์มันก็คืออาการที่มันเคลื่อนเข้ามามันไม่ได้มีอยู่จริงอะไรอย่างเงี้ย
ถึงไม่ได้อยากจะมีเป้าหมายว่าไปนิพพานแต่อย่างน้อยเนี่ยการศึกษาการที่เรียนรู้แบบเนี้ยก็สามารถช่วยให้เราเนี่ยอยู่เหนือความทุกข์ได้
ใช่ค่ะใช่
ค่ะ ค่ะก็สำหรับผู้ที่ติดตามนะคะก็จริงๆแล้วเนี่ยธรรมะเนี่ยไม่จำเป็นนะคะว่าเฮ้ยท่านอยากจะต้องนิพพานนะถึงมาเรียนรู้ขอแค่ท่านคิดว่าท่านไม่อยากมีความทุกข์มันก็สามารถที่จะเดินเข้าเส้นทางนี้ได้ใช่ไหมคะอาจารย์ค่ะ
ค่ะค่ะคือธรรมชาติมันจะมีการ ถ้าเป็นสมมุติก็คือการยึด สมมุติว่ามีเรื่องราวเข้ามามันก็แบบสมองเขาก็ประมวลผลมันเหมือนแบบมีตึงๆเข้ามาถ้าเราสังเกตรู้ตามความเป็นจริง แล้วไม่เข้าไปปรุงแต่งเรื่องราวนั้นต่อเห็นแค่อาการตึงๆเดี๋ยวเขาจะคลายของเขาออกไปเองมันแค่อาการที่มากระทบมาค่ะ
ค่ะก็คือเห็นแล้วก็มันจะหยุดเองเลย
ใช่เดี๋ยวเขาจะคลายของเขาไปเอง
โดย
เดี๋ยวเขาจะคลายของเขาไปเองแบบนี้ค่ะ
ค่ะวันนี้ก็ชัดเจนมากๆค่ะก็ขอบคุณคุณเล็กแล้วก็ ท่านอาจารย์น้อยด้วยนะคะ